สบายดีกลับมาอีกแล้วเนาะกับการเรียนภาษาเวียดโดยตัวเองกับสำรันใจเนาะเมื่อนี้จะเป็น ept สิบเก้าเนาะสามสิบคำซั์พื้นฐานในภาษาเวียดนามเนาะเป็นกลุ่มคำศัพที่เหมาะสำหรับผู้ที่เรียนภาษาเวียดทั่วไปแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่่าเริ่มต้นเรียนภาษาเวียดใหม่เนาะถ้า,าเราเริ่มจากกลุ่มคำศั์เหล่านี้ก็จะเห็นหายเรียนภาษาเวียดได้ไวขึ้นเนาะโอเคเ้ามาเบิงเลยว่าเมื่อนี้เป็นคำไหเนาะมื่อนี้จะเป็นคำว่า d o m เนาะ z o แปลว่าไส้เนาะหรือว่าสมไส้นะเนาะการ้เนาะในภาษาอังกฤษก use เนาะ use โอเคเรามาเบิ่งเลยว่าตัวอย่างในการไส้มีจังได๋แน่เนาะตัวอย่างตัวที่1เนาะจิก็ biết cách dùng máy photo không จิก็ biết cách dùng máy photo không แปลว่าเอ้ย หู uh, e ้วิธ ap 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 e ีใส้เครื่องก๊อปปี้เอกสารบอนะอ่าดุงตัวนี้ก็แปลว่าใ้เนาะอ่ากักเนาะกักตัวนี้แปลว่าวิธีเนาะวิธีการต่างๆเนาะแล้วก็อ่าไมโฟโตตัวนี้แปลว่าอ่าจักก๊อปปี้เอกสารเนาะเอาไปใช้ได้เนาะตัวอย่างตัวที่2เทียดบิในรถขอส่ง thiết rất khó bị này dùng แปลว่าอุปกรณ์นี a, ó. Ó ้อุปกรณ์เครื่องไส้ตัวนี้เนาะไส้ยากหลายเนาะขอตัวนี้แปลว่ายากเนาะขอจุ่มกับแปลว่าไส้ยากเนาะยากในการส้มไส้บุ้งไส้ในวิธีในการไส้ยากหลายเนาะขอจุ่มเนาะถ้าเข้าใจว่าง่าย เขาจะบอกว่าเทคบิ่นนี้ง่าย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 งทายง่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 เยง่่ายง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 ่า่ายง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 ่าย่าย่ายง่ยง่ายง่ายง่ายง่่ายง่ายง่าายง่ายง่าายง่ายง่ยง่ายง่ายง่า เครื่องใช้ของการอุปกรณ์เครื่องใช้ของการเนาะอ่าหรือทีีเวิอุปกรณ์เครืนะ่อ,องอใช้สุขภัณฑ์เนาะเอาไปใช้ได้เนาะโอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับอ่าบทเรียนของเราในมื้อนี้เนาะสามสิบคำศัพท์พื้นฐานในภาษาเวียดนามเนาะอะ่าถ้าวิดีโอนี้เป็นปรนะโยชน์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สำนักใจเนาะ กดติดตามแล้วก็กด subscribe, นะ s u c r i b e เนาะเผื่อบให้พลาดวิดีโอต่อไปเนาะแล้วถ้าอยากติดตามสองทางอื่นของสำนัจใจเนาะสำนัใจจะมี f c e e o o o t t k t t o แล้วก YouTube เนาะสามารถติดตามได้เดี๋ยวข้อมูลในการติดตามสำนัจใจจะลาไวไท้ทนะ้ายคลิปเนาะล้วก็สำหรับภายนอะกที่ต้องการเรียนการเขียนการอ่านในภาษาเวียดเนาะสำนักใจการมีคอร์สสอนตัวนี้โดยเฉพาะเลยเนาะสำหรับการเขียนการอ่านเนาะ ถา้าใครสนใจก็สามารถถักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อนะินบ็อกซ์ a c e b o o k เนาะหรือจะถักม,มาทางไลน์ก็ได้เนาะโอเคถา้าว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะสำหรับวันนี้ก็ตอนนี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย